อดีเป็นผู้ชายขายน้ำไง
แล้วเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างตอนนี้ซิงเกิลมีแอบแซบ
ไป ครับผม
สวัสดีคุณฟาดิวนะครับสวัสดีสวัสดีครับฟาดิวอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็21ปีครับผม
21 ปีนะครับ
ย่าง 22ปีปีนี้ครับผม
ย่า 22 ปีทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ก็ตอนนี้ก็ผมก็เป็นนักศึกษาเรียนอยู่ครับ
อ๋อ
ก็เรียนที่มนรนี่แหละคณะแพทยศาสตร์แล้วก็อยู่ปี 3 กำลังจะเข้าปี4ครับผม
มนร ปี 3แล้ว เห็นฟาดิวก็หน้าตาแขกๆนะครับเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าลูกครึ่ง
ก็ โหหลายเซี่ยวพี่
<laughs> เซี่ยวอะไรบ้างเนี่ย
<laughs> โอ้ก็
อ๋อ
คือคนขึ้นผีนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องเป็นครึ่งคนกับครึ่งคนอย่างเดียว
ครับผมก็
เออ
แม่ผมจะเป็นทางปากีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ปากีอ๋อ
พ่อผมก็คนปัตตานีประมาณนั้นก็ใช่เป็นคนใต้ใช่เป็นคนสามจังหวัดประมาณนั้น
ปัตตานีอ๋อคนนา คนสามจังหวัด หน้าตาดีนะทุกคนหน้าตาดีนะ <laughs> เออได้ข่าวว่าเปิดกิจกรรมด้วยนี่
อ๋อขอบคุณครับ <laughs> นี่เลยก็ร้านผมเนี่ยกาแฟมวลชนอะไรเนี่ยกาแฟมวลชนสาขาแรกในนราธิวาสเปิดมาได้สักพักแล้วตั้งแต่ประมาณสัก
อืมกาแฟมวลชน เมื่อปีที่แล้ว
เดือน ใช่
เมื่อปีที่แล้ว
ประมาณสักเดือนสิงหานะถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นนะพี่
อืมเดือนสิงหาเมื่อปีที่แล้ว
ครับผม ก็ดีนะ
โดยรวมก็คนดีคนเยอะนะ
<laughs> เออก็ พอไปได้พี่ตอนแรกก็แบบจะไปได้ไหมเพราะว่าเปิดในนาราคนจะเยอะไหมแบบร้านไปได้หรือเปล่าอะไรก็โอเคอะพี่ทำไปทำมาก็
อืม อืมใช่ แต่พอเปิดอืมโอเคนะ
พอได้พี่ผมว่านะเออ
เพราะเดี๋ยวนี้นาที่ว่าเริ่มเป็นเมืองแล้วนะผมว่าเริ่มเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยแหละ
มันก็เมืองเล็กๆน่ารักน่ารักเนาะเป็นอาณาจักรเล็กๆประมาณนั้นเออ
เมืองเล็กๆน่ารัก ตะมุตะมีตะมุตะมี <laughs> มีเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มปกติเลย
<laughs> ก็เราก็จะมีพวกอาหารที่แบบกินเล่นมีอาหารหลักก็มีเครื่องดื่มพวกกาแฟชาอะไรก็มีได้ทุกเพศทุกวัย
อืม อืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาแล้วก็ผู้ใหญ่เยอะ
ผู้ใหญ่จะมีบ้างแต่หลักๆจะเป็นพวกเด็กมัธยม
เป็นไงมาไงถึงอยากทำธุรกิจอะไรประมาณ
อ๋อก็คือจุดเริ่มต้นมันประมาณสักปีที่แล้วอะเนาะประมาณตอนที่ผมอยู่ปี2เทอม2
ปีที่แล้ว อือฮึ
ก็ประมาณต้นปีประมาณสักเดือนมีนาพี่ก็ตอนนั้นก็ผมก็พอเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งอะเนาะแล้วก็แบบคิดว่าแบบ ชีวิตก็คือผมก็เคยทำนู่นทำนี่มาบ้างแหละพวกธุรกิจพวกอะไรอย่างเงี้ย ได้บ้างไม่ได้บ้างล้มบ้างเละบ้างอะไรแบบพี่เข้าใจปะก็เลยแบบ คิดว่าอยากจะลองดูและ
อืม
เราอายุมาก็แตะเลข2แล้วเนาะว่าอยากจะลองทำอะไรดูล้มไม่เป็นไรอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอยากจะลองดูก็เลยว่าตอนนั้นอ่ะก็เลยไปเจอกับรุ่นพี่คนนึง
ใช่ อืม
ก็ทีหลังก็เพิ่งมารู้ว่าเขาก็ เปิดร้านกาแฟมวลชนในสามจังหวัดอะไรประมาณเนี้ยก็เลยคุยกันไปคุยกันมาว่าแบบอยากจะลองทำดูอะไรอย่างนี้แล้วพอดีสาขานาราเขายังไม่ได้ทำไงผมก็เลยขอแกว่า อยากจะลองมาจับงานนี้ได้ไหมลองเอาเงินที่เก็บมาอะไรเงี้ยออกแบบลองจัดการลองอะไรเงี้ยช่วยๆคิดกันกับพวกพี่เขาอะครับผมก็เลย
อ๋อ
เกิดมาเป็นร้านนี้แหละครับผม
อืมก่อนที่จะมาสร้างร้านอาหารแบบนี้เป็นไงมาไงถึงจะมาถึงจุดนี้เนี่ยจุดนี้ได้ประมาณนั้น
อ๋อ ก็ มันก็สักประมาณปีหนึ่งได้แล้วพี่ประมาณสักมีนาปีที่แล้วอ่ะพี่ใช่ตอนที่ว่าคือตอนนั้นอ่ะผมก็ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะเนาะในชีวิตก็เรียนๆเล่นๆไปตามประสา
ปีนาปีที่แล้วครับ อืม วัยรุ่นอ๋อวัยรุ่น
วัยรุ่นเออเรียนๆเล่นๆนะเนาะไม่ค่อยเอาอ่าวกับชีวิตพี่ก็เข้าใจใช่ปะเออสไตล์
อ๋อ เจ้าชู้ไปเรื่อยว่างั้น
โอ
อ๋อ
้ยพี่อะไรอะไรอะไรประมาณนั้น
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี อ๋อมามีเหมือนกันนิดหน่อยหน่อย
จะบอกว่าพอยก็คือตอนนั้นก็แบบ
อ๋อ
ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอะแล้วแบบคิดว่าแบบอยากจะลองทำอะไร
อืม
ให้มันเป็นชิ้นเป็นอันดูในชีวิตแบบสักอย่างหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเคยลองนู่นนี่นั่นมาแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่อะพี่แบบเออมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างคิดว่า
อืม อืมฮึ ก็คือก่อนอันนี้ก็มีทำบ้าง
ก็ทำบ้างป่าไปพี่ก็ตั้งแต่แบบมัธยมประมาณนั้นอะลองดูลองผิดลองถูกดูอะพี่ตามประสาคน
อ๋อ
มือใหม่หัดขับอะเนาะ
อืม
แล้วแบบประมาณสักปีที่แล้วอะประมาณเดือนมีนาอย่างเงี้ยเออผมก็แบบเพิ่งไปเจอกับรุ่นพี่คนนึงที่แบบเออรู้จักกันอะไรอย่างงี้แล้วตอนหลังอะไปรู้ว่าเขาอะทำงานกับ CP อะไรอย่างงี้แล้วก็คุยไปคุยมาก็เลยรู้ว่าเขาอะมาเปิดกาแฟมวลชนเกือบทุกสาขาเลยในสามจังหวัดแต่ทีนี้ก็
อ๋อ
ตอนนั้นอ่ะก็เลยปิ๊งไอเดียเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมยังพอมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งอ่ะพี่ก็เลยบอกเขาเลยตรงๆว่าแบบ
อืม อยากลอง
เออว่าเฮ้ยพี่แบบพี่ยังเหลืออะไรไหมแบบเออเผื่อผมได้ทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้แกก็เลยบอกว่าเออเนี่ย
อ่า
พี่ว่าจะเปิดร้านกาแฟมวลชนที่นราธิวาสแต่ยังไม่ได้ทำอะไรผมก็เลยว่าได้ไอเดียเลยก็เลยว่าเอออยากจะขอพี่แกแบบเอ้ยพี่ผมลองงานนี้ได้ไหมขอลองสักงานหนึ่งแบบ
อ๋อ อ๋อ อืม
ขอจับงานนี้ได้ไหมแบบลองลงทุนดูลองช่วยกันอะไรเงี้ยเออตั้งแต่เดือนมีนาตอนนั้นแล้วก็พ้นโควิดไปก่อนระหว่างนั้นก็เลยโอเคตกลงกันว่าจะทำร้านนี้แล้วก็เลยช่วยกันหาที่ออกแบบคิดสไตล์คิดคอนเซปต์ทุกอย่างเลยพี่เนาะ
อืม คือเป็นวัยรุ่นสร้างตัวจริงๆนะคะ
ประมาณนั้นมั้ง
<laughs>
<laughs> อย่าเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัวเลยเรียกว่าแบบวัยรุ่นกลับตัวดีกว่า <laughs> วัยรุ่นกลับตัวดีกว่า
ว่าวัยรุ่นสร้างตัวอ๋อวัยรุ่นกลับตัว เละมาเยอะแล้วหันมาดีบ้างหันมาดีบ้าง
เออเละเทะมาเยอะแล้วพี่ชีวิตผมเออ
ทุกคนทำได้นะไม่ว่าทุกคนทำได้เนี่ย
ก็ เนาะ
อยู่ที่ว่าเราอยากทำหรือไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ครับผม มันต้องเป็นแรงผลักดันว่ะพี่ของนี้ผมมองว่าแบบมันต้องมีไฟอะไรบางอย่างอะที่แบบมันมากระตุ้นเราให้เราแบบเอออยากจะทำอะไรบางอย่างว่ะพี่แบบพี่ลองดูสมมติแบบวัยรุ่นทั่วไปใช่ป่ะแม่ง
มันละผลักดัน อ๋อ อ่ะฮะ
กินอ่ะกินขี้นอนใช่ป่ะ
อ่ากินที่นอน
ชีวิตมันก็วนๆลูปๆไปนะคือ
อ่า
ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนแม้แต่ตัวผมเองก็เคยผ่าน
อ่า ด้วยผมด้วย
อะไรแบบนั้นมาแต่เหมือนมันถึงจุดหนึ่งที่แม่งแบบคิดดูอีกทีหนึ่งแม่งแบบเออไม่กี่ปีกูเรียนจบแล้วแล้วแบบ
อ่า อ่าฮะ ไม่รู้จะไปไหนต่อ
เออแล้วยังไงต่อเหมือนแบบ ก็ไม่อยากจะแบบเอาเงินที่บ้านมาใช้อะเนาะเราก็ผู้ชายด้วยอะ
แต่อยากใช่
อายุประมาณนี้แล้วก็เลยเอออยากจะลอง
อืม
อะไรดูถ้าแบบใช้ชีวิตอย่างนั้นต่อไปมันก็ใช้ได้แต่จุดหนึ่งมันก็เข้าใจไหม
อ่า พอได้ทำร้านอาหารหรือว่าเป็นร้านกาแฟแบบนี้ก็มีความสุขไหมที่ได้ทำกับร้านแบบนี้
โอ้พี่มีความสุขนะแต่ก่อนหน้านั้นคือเหนื่อย ไอ้เชี่ยพี่โคตรเหนื่อย
มันต้องมีอยู่แล้ว มันต้องมีแล้ว
พี่แม่งเหนื่อยมากตอนนั้นคือแบบเคยคิดวนในหัวแบบคิดแม่งออกมาได้ไหมวะมันจะไปรอดไหมวะแบบแค่แบบ
ใช่ใช่
มันเครียดนะเว้ยตอนนั้นพี่แบบก่อนที่จะเปิดอะคุยกันกับพวกทีมงานเนาะเขาก็พูดว่าเออฟดิวแน่ใจไหมจะทำในนาราคือ
อืม อืม
มันก็ยากหน่อยนะเพราะว่าแบบเขาบอกว่าแบบเศรษฐกิจสภาพอะไรหลายๆอย่างอะตอนนี้ด้วยเดี๋ยวมีโควิดมีอะไรด้วยสภาพเศรษฐกิจประเทศไทยก็คงไม่ต้องพูดอะเนาะ
ใช่ใช่ อืมยังไม่ค่อยดีอะไรใช่ อืม อืมยิ่งสามจังหวัดด้วย
ใช่แล้วแบบก็คิดกันไปคิดกันมาแบบเออเฮ้ยมันพอไหมวะเราร้านเราจะทำอะไรอยู่นี่นั่นพี่เข้าใจปะตอนนั้นแบบคือถ้ามันไม่ลองไม่รู้พี่เข้าใจปะคือแบบ
อืม หมายถึงว่าบททดสอบมันก็เยอะเข้ามา
เออมันก็แบบถ้าผมไม่ลองมันก็ไม่รู้อะเนาะก็เลยแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วทำไปก่อน
มันจะมีอะไรถาโถมไหม ทำไปเลย
แล้วอะไรยังไงก็เดี๋ยวให้ไปแก้กันดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เข้าใจปะอย่างนี้
อืม ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
โหพี่พอมันออกมาก็โล่งอ่ะเพราะแบบ
อืม
คิดกันเยอะอ่ะเออทำนู่นทำนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม มีอะไรแง่คิดให้กับน้องๆบ้างไหม
แง่คิดอะพี่ก็มีนะเอาตรงๆแบบคือมันอยู่ที่ว่าเราอยากทำอะไรอะอย่างบางคนเนี้ย
อืม
คือความสามารถมันก็แตกต่างกันเนาะคือพระเจ้าเขาก็ไม่ได้สร้างเราให้แบบเหมือนกันหมดอะใช่บางคนแม่งเรียนเก่งชิบหายบางคนแบบ
ใช่ ถูกต้อง อืม
ทำนู่นทำนี่เก่งอะเนาะผมมองว่าแบบเราอยากทำอะไรแบบมาจากใจเราจริงๆเนี้ยว่าแบบ
อืม
passion เราคืออะไรมันไม่ลองมันก็ไม่รู้อะเนาะแต่รู้ว่าเออใจมันมาแล้วเราอยากจะลองทำแล้วอยากจะลองแบบกลับตัวทำอะไรให้แม่งเป็นชิ้นเป็นอันในชีวิตอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออทำไปก่อนเลยไปก่อนเนาะสนใจอะไรก็เออทำไปก่อนแต่ว่าอย่างน้อยคือต้องมีใจก่อนพี่ไอ้เหี้ยแบบใจแม่งสำคัญที่สุด
ใช่ ถูกต้อง ใช่ มีใจอะ
มีใจแล้วมีไฟในใจมีสมองมันไปกันสองอย่างแล้วก็มีกำลังแค่นี้พี่มีสองขาเหมือนกันทำแค่นั้นพี่
ทำ เรามีสองมือสองเท้าอะไรที่ทำได้ก็คือทำไปเลย
ใช่พี่เออทำไปก่อน
เป็นเยาวชนรุ่นใหม่
คนที่ฟังคลิปนี้ก็ขอให้ได้อะไรบ้าง <laughs> ไม่มากก็น้อยเนาะยินดีนะครับผมถ้าได้เป็นแรงผลักดันเล็กๆแล้วกันให้กับคนที่แบบอยากจะลองทำนู่นทำนี่ดู
ยินดี แล้วทุกคนก็ได้อยากถามเหมือนผมว่าสถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โสสถานะนี่พี่มันเป็นอะไรที่กว้างนะเขาแบบการเงินสถานะอะไรดีที่บ้านสถานะอะไรดี
ไม่สถานะ สถานะ สถานะความรักครับสถานะความรัก
โอ้โหสถานะความรัก
เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ต้องแล้วเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง
เปลี่ยน feel เร็วเหมือนกันนะเนี่ยเออใช่ไหมอ๋อ เรื่องความรักกับพี่เรื่องความรักก็ ไปเรื่อยๆพี่ก็ไปคือก็ไม่ได้คาดหวังอะไร
ไปเรื่อยๆตอนนี้ซิงเกิลไหม
ก็ไปไปมาๆก็เป็นซิงเกิลใช่ครับผม
เอาไปไปมามา มีแอบแอบแซบไม่มี <laughs> ไม่มี
โอ้โห
แอบแซบไม่มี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 ใช่ไหมไม่มีหรือว่ามี
พี่ อ๋อเอาหลังเอาอันนี้เอาเป็นหลังไมค์ดีกว่าพี่ผมว่านะเอาเป็นหลังไมค์ดีกว่าจริง
หลังไหม ก็คือโสดนะครับง่ายๆก็คือโสด
ๆครับผม
ก็คือทุกคนก็จะเข้ามาได้นะหน้าตาดีขนาดนี้เป็นเจ้าของธุรกิจเลย
ก็ ครับผม
น่าค้นหามาก
ใครเข้ามาก็ติดต่อเลขาผมดีกว่านะ
<laughs> ติดต่อ รับน้ำอะไรดีเราอะไรนะ
<laughs> ครับผมก็
มีหลายน้ำเลยเป็นน้ำกาแฟ
มี พอดีเป็นผู้ชายขายน้ำไงก็เลยแบบ
อ๋อไข่น้ำที่เป็นแบบกาแฟ
ก็เลยมีหลายน้ำหน่อย กาแฟน้ำกาแฟชาอะไรอย่างเงี้ยครับ
กาแฟชาเย็นชาเขียว มีชานมไข่มุกด้วย
ชานมไข่มุกก็มีเหนียวหนึบเลยครับผม
เป็น เป็นผู้โอนหนึบด้วย เป็นผู้ชายหลายน้ำจริง
ไม่อั้นเลยพี่ไม่อั้นเลยต้อง
ไม่อั้น บุฟเฟ่ด้วย
บุฟเฟ่ด้วยพี่หม้อรวมมาหมดเลยพี่เออ
ชิบหาย อันนี้ไม่รู้นะไปคุยกันเองนะ
<laughs> บอกแล้วมีอะไรเดี๋ยวหลังไมค์ทีเดียวครับผม
มีอะไรหลังไมค์ดีกว่าหน้าตาดีนะทุกคนหน้าตาดีหลายคนอยากถามว่า IG ไหมขอ warp ใช่ไหมขอ warp นี่ขึ้น
อ๋อ
warp ให้เลย IG แล้วก็ Facebook
Facebook จัดไป
แจ่ม <laughs> เป็นวัยรุ่นตัวอย่างนะครับเป็นทุกคนก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยอายุเยอะ
ครับผมก็
อะไรที่สนใจก็คืออยากให้ทำมัน
ก็ลองทำดูใช่ลอง
มีอะไรก็อยาก ทำ มัน
ทำในสิ่งที่รักดีกว่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่าแบบเอออย่าพูดว่าสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเลยแบบทำในสิ่งที่รักดีกว่า
ทำในสิ่งที่รักดีกว่า ทำในสิ่งที่รัก
แล้วก็ให้ใจกับมันอะไรทำนองนั้นแหละก็เออ
ให้ใจ ให้ใจกับมัน ให้ใจ ใจ
ใจใจใจ
ให้ใจ ให้ของด้วยให้ของด้วยให้ของด้วย
โอ้ของด้วยเออ
โอเคก็เดี๋ยวก็จะมีเมนูมาเสิร์ฟ หลายคนอยากถามว่าร้านมังกรแบบมวลชนมีอะไรดีก็จะมีเมนูน้ำแล้วก็เมนูอาหารเดี๋ยวจะพร้อมลงมาเลยนะครับอาหารหน้าตาน่ากินมากเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าพนักงานก็หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อดีนอาฟิดินมาควินครับผมเป็นพนักงานร้าน
อ๋ออายุเท่า พนักงานร้านนะครับ
ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ25 ปีครับ
ลองแนะนำอาหารหน่อยครับว่ามีเมนูอะไรบ้างที่น่าสนใจมากเลยตอนนี้ครับ
อ่าครับผม ในที่มาเสิร์ฟตอนนี้จะมีเมนูอยู่เมนูอาหารก็จะเป็นข้าวไข่ข้นนะครับ
อ๋อข้าวไข่ข้นนะครับ
เป็นเมนูขายดีของนักเรียนที่นี่เลย
ราคาเริ่ม
ราคา 25 บาทนะครับ
25 บาท
ใช่
ราคาเด็กๆมาก
ที่ใช่ที่ร้านเนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ราคา25 บาทครับแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
25 บาทนะครับ แล้วอันนี้คืออะไรครับ
เมนูที่สองจะเป็นเมนูข้าวกะเพราเนื้อนะครับเป็นข้าวเป็นเนื้อตากหมอกนะครับ
ข้าว อ๋อหน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ
ครับผม ครับผมเป็นเมนูขายดีเหมือนกันที่ร้าน
อันนี้จะเป็นอะไรครับ
จะเป็นอันนี้จะเป็นชุดของโรตีนะครับจะเป็นโรตีเฟรนไชส์ของชบาของปัตตานีครับผม
มีแบบ charcoal
มันจะมีอยู่3ชนิดด้วยกันเป็นธรรมดา charcoal แล้วก็โฮลวีตนะครับแกงก็มีอยู่2อย่างแกงเนื้อกับแกงถั่ว
แกงเนื้อกับแกงเผือก
ให้เลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหน
แล้วอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้จะเป็นของทานเล่นของที่ร้านจะเป็นชุด Happy Set ครับผม
เมนูทานเล่นนะ ครับ อาหารเราก็ได้แนะนำแล้วนะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นเมนูขายดีที่ของร้านนะครับเป็นเมนูชาไต้หวันบุก brown sugar ครับผม
มีไข่มุกด้วยด้านบน
เป็นบุกนะครับ
อร่อยมากเลยเนี่ย
อันนี้จะเป็นตัวของมันจะเป็นบุกกับ brown sugar ที่มันอร่อย
โอ้โหสุดยอด
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นเมนูเพิ่งมาใหม่เป็นน้องใหม่ของทางร้านนะครับเป็น white malt โอวัลตินนะครับผม
หน้าตาน่ากินมีวิปครีมด้านบนมีนะช็อกโกแลต
ครับใช่ด้านบนจะมีวิปครีมแล้วก็มีใส่โอวัลติน crunchy ด้านบนด้วยครับผม
อ๋อแล้วไอ้นี้นะครับ
อันนี้จะเป็นตัวขายดีของทางร้านอีกตัวหนึ่งครับเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
แล้วไอ้ที่โรยๆขาวๆนี่คือ
จะเป็นคุกกี้แครกเกอร์ครับผมตัวนั้น
อร่อยมากโอเคครับแล้ว
<laughs> ครับ
ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็จะเป็นโรตีชาบาแล้วนะฮะ
ครับผมอันนี้ก็ของโรตีทางร้านตอนนี้ก็จะใช้เป็นโรตีชบาครับพี่
นี่ เป็นโรตีแบบนี่เป็นแบบ
ใช่อันนี้จะเป็น charcoal
charcoal เดี๋ยวขอชิมเลยนะ
ดำๆหน่อยเชิญนะครับผมตามสบาย นี่ก็จะมีแกงก็จะเป็นแกงเนื้อ เป็นไงพอได้ไหม
แกงเดือดมาก
อ่า
อร่อย
อร่อยเนาะ ก็จะมีไข่ดาวมีอะไรเนี่ยก็เสิร์ฟพร้อมกันเลยครับผม
อร่อย อ๋อมีเป็นแบบไข่ดาวพร้อมกับ
ทำเป็นเซตมาใช่พี่นี่จะเป็นกะเพรา
กะเพราเนื้อ
เนื้อครับผม
สายเนื้อ
อร่อยไหม
สายเนื้อต้องกินร้านนี้
ผ่านไหม
สุดยอด
พอได้โอเค
ราคาก็ไม่แพงเลยร้านนี้
ครับผม
อื้อหือ
อืม
ชอบ
<coughs> โอ้โหผิดคิว
เจ้าของร้านกินบ่อยแล้วไม่ต้องพูดถึงกินบ่อยอยู่แล้วเจ้าของร้านข้าวไข่ข้น
ข้าวไข่ข้นครับผม
ข้าวไข่ข้น
ก็จะ มีคาร์เนชั่นขึ้นมานิดหน่อยทำให้มันข้น
อ๋อให้มันแบบ
ครับผมให้มัน
มีรสชาติ
ข้นให้มีรสชาติที่
ได้ได้
ครับผม
อื้อหือ ละลาย
ละลายไหม
ละลายเลย อร่อยหอม
ละลายนี่คือข้าวหรือใจตอนนี้
ใจละลาย
อ๋อ อ๋อ
คือหล่อคือหล่อ ไม่แปลกครับฝ่าดินเก้านิ้วจริงๆ <laughs> คนละเรื่องกันเลย
โหพี่เก้าเองเหรอ
เก้าเองเก้าเปล่า
สัก10 พอไหมพี่เออ
สิบสิบได้ไหมเอาสิบสิบหมายถึงเอา 10 นิ้ว
10 ต้องสัก 10 นิ้วพี่
10 นิ้วอ๋อ ถ้ามา15นี้ชิบหายเลย
15นี่หาหมอเลยพี่ผมบอกให้15 นี่หาหมอเลย
หมายถึงว่าเราหาหมอหรือว่าคนนั้นหาหมอ
ก็หาหมอเลยพี่15นี่ผ่าตัดเลยพี่
อะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอาหารทานเล่นนะครับอะไร Happy Set อ่า
โอ้บ้าจริง เป็นเซตเลยก็จะมีเฟ รนช์ฟราย ก็จะมีเฟรนช์ฟรายมีไก่จ้อมีนักเก็ต
อืม
เป็นไงพี่ไก่จ้อ
อือหือ อร่อย
อร่อยไหม
น้ำจิ้มเด็ด
อืม
อร่อย
เปรียบถ้าเปรียบเทียบเป็นเพลงนี่เหมือนเพลงอะไรเนี่ยตอนนี้กำลังกินกินกันเชียวเนี่ย
เพลงอะไรอ่ะเพลงบัวไหม
เออ บวบเลย
<laughs> บ๊อบเลยเหรอ
บวบเลยต้องบวบแล้วตอนนี้
<laughs>
อ่ะ
อืม
พอได้ไหม
อร่อยครับ
ไอ้ผมเห็นคนกินก็หิวมั่งเหมือนกันเนี่ยกินมั่งนะ
ถือว่าโอเคอร่อย
อืม
ก็วันนี้ ขอบคุณฟาดินมากที่ได้มาพูดคุยกับผมในวันนี้ก็
ครับผม
อืม
ก็เป็นเกียรติมากๆเลยพี่
เป็นเกียรติเหมือนกัน
ยินดีต้อนรับเสมอครับผมครับ
<laughs> ยินดีต้อนรับ มีฝากผลงานอะไรบ้างวันนี้ก็คือร้านอาหารไม่มีผลงานอะไร
โอ้โหพูดเป็นนักร้องเลยมีผลงานด้วย
<laughs> ไม่มี เอาฝากร้านเอาฝากร้านนะฝากร้านหน่อยนะ
ผลงาน ฝากร้านหน่อยพี่ ร้านเราก็อยู่ที่ หอนาฬิกาจังหวัดนราธิวาส
อืม
แล้วก็ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปตั้งแต่วันแรกที่ผมเปิดร้านจนถึงวันนี้มีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยโทษด้วย
อืมฮึ ครับ
กับลูกค้าทุกคนแล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะฝากที่ร้าน feedback อะไรทางร้านยินดีมากเราเป็นสิ่งที่เราต้องการที่สุดแล้วตอนนี้คือต้องการ
อยากจะให้
feedback
อืม
ว่าอยากได้อะไรอยากเสริมอะไรมีไอเดียอะไรก็คิดซะว่า
อืม
ผมอยากให้ทุกคนมองว่าร้านนี้เป็นเหมือนเป็นมันก็ขึ้นชื่อว่ามวลชนเนี่ยพี่คือมวลชนคือแบบ
อ่า มวลชน
อยากให้มันเป็นมวลชนจริงๆอ่ะแบบ
อืม
อยากให้มีอะไรมีกิจกรรมอะไรมีอะไรยังไง
อืม
feedback มาอยากให้เพิ่มอะไรบอกเลย
อ่าบอกได้เลย
ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็จะทำให้ครับผมคิดว่าเป็น
อืม
community หนึ่งเล็กๆแล้วกัน
ได้ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจกับมวลกาแฟมวลชนได้นะครับ
ครับผม ครับผม
ก็มี
จะ
Facebook ให้ลิงก์นะครับมี
ครับ
Delivery ด้วย ส่งถึงที่กับ
ก็ Delivery เราก็ไม่คิดเงิน
ฟรีหนึ่งแก้วก็ส่งฟรีก็ส่งฟรี
แก้วหนึ่งก็ส่งแล้วถ้าสั่ง3แก้วก็จะฟรี1แก้วแต่ว่าถ้าโปรโมชั่นก็คือทุกๆวันศุกร์ของสิ้นเดือนก็จะเป็นโปร1แถม1
อืม ทุกวันศุกร์ของสิ้นเดือนก็จะมีโปรซื้อ 1แถม 1 เฉพาะน้ำนะครับ
1แถม 1 ครับผม ครับผมก็เป็น1แก้วฟรี1 แก้ว
หนึ่งแก้ว ก็คือมาสองคนกินได้เลย
ครับผม
ก็คือได้ฟรีแน่นอนอยู่แล้วขอบคุณมากนะครับที่ได้มาร่วมรายการ
ขอบคุณมากเลยพี่
ขอบคุณมากนะครับที่มาได้ร่วมวันนี้ก็
ครับผม ครับ
มีอะไรก็อยากให้ฝากกดไลค์กดแชร์กับ ช่องตามใจนุ้ยด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมก็อยากจะฝากช่องของพี่นุ้ยด้วย
อ๋อ
ตามใจใช่ไหมพี่ตามใจนุ้ยเลย
<laughs> ตามใจตามใจตามใจนุ้ยเลย
ก็คือตามใจกูนี่แหละ
เราตามใจกูเลย จริงๆก็จะพูดแบบตามใจกูมันก็ไม่ได้ไงตามใจนุ้ย
เออเออตามใจใช่ไหมต้องตามใจนุ้ย
ตามใจนุ้ย
สวยกว่าเนาะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่เขาด้วยครับผม
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ